คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนทำงานทั้งชีวิต แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม ในขณะที่บางคนใช้เวลาไม่กี่ปี กลับสร้างอิสรภาพทางการเงินได้ ความต่างอยู่ที่วิธีคิดเพียงอย่างเดียว นั่นคือ คิดแบบเจ้าของ ไม่ใช่ลูกจ้างเงินเดือน คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย พอดแคสต์ที่จะช่วยปรับ mindset การเงิน และพาคุณเข้าใกล้อิสระเร็วขึ้น ในแบบที่คุณออกแบบเอง ลูกจ้างเงินเดือน มองเวลาเป็นรายได้ เจ้าของมองระบบเป็นรายได้ นี่คือเส้นแบ่งสำคัญที่กำหนดว่าคุณจะทำงานไปเรื่อยๆ แบบไม่มีวันหยุด หรือจะสร้างสิ่งที่ทำเงินได้ แม้คุณหยุดพัก สมมุติว่ามีสองคน ทั้งคู่ทำงานได้เงินเดือน ห้าหมื่น บาท คนแรกเอาเวลาทั้งหมดไปแลกกับงาน รายได้ขึ้นอยู่กับชั่วโมงที่ลงแรง ถ้าวันไหนป่วยหรือหยุด รายได้ก็หายไป ส่วนอีกคนใช้เวลาเดียวกันสร้างระบบเสริมขึ้นมา เช่น เปิดร้านออนไลน์ หรือทำสินทรัพย์ดิจิทัลที่ขายได้เรื่อยๆ แม้เขาหยุดทำงาน รายได้ก็ยังไหลเข้ามา ความต่างของสองวิธีคิดนี้ คือสิ่งที่ทำให้คนหนึ่งทำงานเพื่อเงิน แต่อีกคนทำให้เงินทำงานแทน คิดแบบเจ้าของไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลาออกจากงาน แต่มันหมายถึงคุณเริ่มมองตัวเองเป็นเจ้าของชีวิต คุณไม่ฝากอนาคตไว้กับบริษัทเดียว หรือรายได้เดียว แต่คุณสร้างระบบเล็กๆ ให้ตัวเอง เพื่อให้ชีวิตมั่นคงกว่าแค่รอเงินเดือนสิ้นเดือน เทคนิคแรก ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ทำอยู่นี้กำลังสร้างระบบ หรือแค่แลกเวลา ถ้าเป็นการแลกเวลา หาวิธีแปลงมันเป็นระบบ เทคนิคที่สอง เริ่มสร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่ขยายได้ เช่น คอนเทนต์ออนไลน์ สินค้าดิจิทัล หรือธุรกิจเล็กๆ ที่โตเองได้ โดยไม่ต้องใช้แรงตลอดเวลา เทคนิคที่ สาม ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด เช่น หุ้นปันผล กองทุนอสังหา หรือธุรกิจที่สร้างทีมได้ เพื่อค่อยๆ เปลี่ยนจากลูกจ้างเงินเดือน เป็นเจ้าของระบบ จำไว้นะ ถ้าคุณคิดแบบลูกจ้าง คุณจะทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณเริ่มคิดแบบเจ้าของ คุณจะหาวิธีทำให้ระบบและเงินทำงานแทนคุณ และทันทีที่คุณเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตทางการเงินของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้า episode นี้ทำให้คุณเริ่มอยากคิดแบบเจ้าของ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะพูดถึงอีกหนึ่ง mindset สำคัญ ใช้เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย
คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำงานหนักทั้งชีวิต แต่สุดท้ายเหมือนคุณไม่ได้ใช้เงิน แต่เงินกำลังใช้คุณ ถ้าคุณอยากมีอิสระทางการเงินจริง คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดทันทีว่า ใช้เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย พอดแคสต์ที่จะช่วยคุณปรับ mindset การเงิน และพาชีวิตไปสู่เส้นทางที่คุณเลือกเองได้ หลายคนตกอยู่ในวังวนของการทำงาน เพื่อใช้หนี้และใช้จ่าย พอได้เงินมาก็หมดไปทันที เพราะเงินกลายเป็นเจ้านายที่บังคับชีวิต แต่ความจริงคือ เงินควรเป็นเพียงเครื่องมือ ที่คุณใช้สร้างชีวิตที่อยากได้ ไม่ใช่เป็นเจ้านายที่ควบคุมทุกการตัดสินใจของคุณ สมมุติว่ามีคนสองคน ทั้งคู่ได้เงินเดือน สี่หมื่น บาท คนแรกใช้หมดไปกับการผ่อนรถหรู ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และหนี้บัตรเครดิต ทุกสิ้นเดือน เงินเป็นเจ้านายที่ไล่บังคับให้เขาทำงานต่อไป ส่วนอีกคนใช้เงินเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อค่าใช้จ่ายจำเป็น เก็บ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไว้ลงทุนในกองทุน และสร้างรายได้เสริม ผ่านไป ห้า ปี คนแรกยังอยู่ที่เดิม ส่วนอีกคนมีพอร์ตลงทุนที่สร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาเลือกใช้เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป็นเจ้านาย ถ้าคุณปล่อยให้เงินเป็นเจ้านาย คุณจะทำงานหนักไปตลอดชีวิต เพื่อไล่ตามมัน แต่ถ้าคุณฝึกใช้เงินเป็นเครื่องมือ คุณจะเริ่มควบคุมชีวิตตัวเองได้ และเงินจะทำงานแทนคุณ ไม่ใช่คุณทำงานเป็นทาสของเงิน เทคนิคแรก การเงินเก็บออกก่อนใช้ เพราะทันทีที่คุณเลือกใช้เงินบางส่วนเป็นเครื่องมือสร้างอนาคต คุณก็หยุดให้เงินเป็นเจ้านายทันที เทคนิคที่ สอง ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด เช่น หุ้นปันผล กองทุนอสังหา หรือธุรกิจเล็กๆ เพื่อให้เงินกลายเป็นลูกน้องที่ทำงานแทนคุณ เทคนิคที่ สาม ใช้เงินซื้อเวลาและประสบการณ์ที่คุ้มค่า เช่นจ้างคนมาช่วยงานที่ไม่ถนัด หรือเรียนทักษะใหม่ที่ต่อยอดรายได้ในอนาคต นี่คือการใช้เงินเป็นเครื่องมือที่สร้างผลลัพธ์ได้หลายชั้น จำไว้นะ เงินคือเพียงกระดาษและตัวเลข มันจะเป็นเจ้านายหรือเป็นเครื่องมือ ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ และทันทีที่คุณเลือกคิดว่า ฉันใช้เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย คุณก็จะเริ่มควบคุมชีวิตการเงินของตัวเองได้ทันที ถ้า episode นี้ทำให้คุณอยากใช้เงินเป็นผู้ช่วยมากกว่าเป็นเจ้านาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะคุยกันว่า ความมั่งคั่งจริง ๆ เริ่มจากการจัดการเล็กๆ รายวัน
คุณอยากรู้ไหมว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่มันเริ่มจากการจัดการเล็กๆ รายวัน ที่คุณอาจมองข้ามไปทุกวัน คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย พอดแคสต์ที่จะช่วยคุณสร้าง mindset การเงิน และวางระบบเล็กๆ ที่จะสะสมเป็นอิสรภาพใหญ่ในอนาคต หลายคนคิดว่าความมั่งคั่งต้องเริ่มจากเงินก้อนใหญ่หรือโอกาสพิเศษ แต่ความจริงก็คือ ความมั่งคั่งของคนส่วนใหญ่ มาจากนิสัยการจัดการเงินเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน สมมุติว่ามีคนสองคน ทั้งคู่มีรายได้เดือนละ สี่หมื่น บาท คนแรกไม่สนใจเรื่องเล็กๆ ซื้อกาแฟแก้วละร้อยทุกวัน กินหรูบ่อยๆ ไม่กันเงินเก็บ ผ่านไป สิบ ปี เขายังไม่มีเงินเก็บเลย ส่วนอีกคนใช้วิธีการจัดการเล็กๆ เช่น การเงินอัตโนมัติเดือนละ ห้าพัน บาท ตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบางอย่าง และลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ผ่านไป สิบ ปี เขามีพอร์ตลงทุนเกิน หนึ่ง ล้านบาท ทั้งที่รายได้เท่ากันเป๊ะ ความต่างนี้ไม่ได้มาจากรายได้ แต่จากการจัดการเล็กๆ รายวัน การจัดการเล็กๆ รายวัน เหมือนการวางอิฐทีละก้อน มันอาจไม่เห็นผลทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นกำแพงที่แข็งแรงของความมั่งคั่ง และนี่คือความจริงที่หลายคนมองข้าม พวกเขามองหาทางลัดที่หวังรวยเร็ว แต่กลับพลาดพลังของสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน เทคนิคแรก การเงินเก็บอัตโนมัติทุกเดือน แม้จะเริ่มจาก หนึ่งพัน บาท ก็สำคัญกว่าการไม่เริ่มเลย เทคนิคที่ สอง จดบันทึกรายจ่ายเล็กๆ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อเห็นภาพว่าเงินรั่วจากตรงไหน แล้วปรับเล็กๆ ให้ดีขึ้น เทคนิคที่ สาม ลงทุนเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น ดี ซี เอ ในกองทุนหรือหุ้น สิ่งนี้จะสร้างพลังทบต้นที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว จำไว้นะ ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากโชคหรือโอกาสครั้งเดียว แต่มาจากการจัดการเล็กๆ รายวัน ที่คุณเลือกทำอย่างมีวินัย และทันทีที่คุณเริ่มวางอิฐก้อนแรกวันนี้ กำแพงความมั่งคั่งของคุณก็เริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว ถ้า episode นี้ทำให้คุณอยากเริ่มปรับการจัดการเล็กๆ รายวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไปที่เราจะเจาะลึกเรื่องสำคัญอีกเรื่อง หนี้คือเครื่องมือหรือกับดัก คุณรู้ไหมว่าหนี้ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป มันสามารถเป็นเครื่องมือที่ช่วยเร่งความมั่งคั่ง หรือเป็นกับดักที่ฉุดคุณให้อยู่ที่เดิม ทั้งหมดขึ้นอยู่กับวิธีคิดและการใช้มัน คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย พอดแคสต์ที่จะพาคุณเข้าใจการเงินลึกขึ้น และใช้ mindset ที่ถูกต้องเพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคง หนี้มีสองประเภทใหญ่ ๆ คือหนี้ดีและหนี้ร้าย หนี้ดีคือหนี้ที่เอาไปสร้างสินทรัพย์หรือเพิ่มรายได้ เช่น กู้เพื่อซื้อบ้านที่ให้เช่า หรือกู้เพื่อทำธุรกิจ หนี้ร้ายคือหนี้ที่เอาไปซื้อของฟุ่มเฟือย เช่นบัตรเครดิต ค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น ที่ไม่มีวันสร้างรายได้กลับมา สมมุติว่ามีคนสองคน คนแรกกู้เงิน หนึ่ง ล้านบาท เพื่อซื้อคอนโด แล้วปล่อยเช่าได้เดือนละ แปดพัน บาท รายได้ค่าเช่าเกินกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย นี่คือการใช้หนี้เป็นเครื่องมือ ส่วนอีกคนกู้เงิน หนึ่ง ล้านบาท เพื่อซื้อรถหรูที่ค่าเสื่อมสูง ไม่มีรายได้กลับมา แต่มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่ม นี่คือหนี้ที่กลายเป็นกับดัก ปัญหาไม่ใช่ว่าคุณมีหนี้หรือไม่ แต่ปัญหาคือหนี้นั้นพาคุณไปข้างหน้าหรือดึงคุณถอยหลัง และคนจำนวนมากไม่แยกให้ออก ใช้หนี้ผิดประเภท จนชีวิตการเงินติดลม เทคนิคแรก ก่อนจะก่อหนี้ทุกครั้ง ให้ถามว่าหนี้นี้จะสร้างรายได้หรือสร้างภาระ ถ้าเป็นภาระอย่าก่อ เทคนิคที่ สอง ถ้าคุณมีหนี้ร้ายแล้ว โฟกัสเคลียร์ให้เร็วที่สุด เริ่มจากหนี้ดอกเบี้ยสูง เช่น บัตรเครดิต เพราะดอกเบี้ยเหล่านี้คือกับดักที่ทำลายเส้นทางการเงินของคุณ เทคนิคที่ สาม ถ้าจะใช้หนี้เป็นเครื่องมือ ต้องวางแผนให้กระแสเงินสดจากสินทรัพย์ ครอบคลุมดอกเบี้ยและต้นหนี้เสมอ เพื่อให้หนี้กลายเป็นแรงผลักไม่ใช่หินถ่วง จำไว้นะ หนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่ก็ไม่ใช่เพื่อนที่ดีเสมอไป มันจะเป็นเครื่องมือหรือเป็นกับดัก ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้มันยังไง และทันทีที่คุณเลือกใช้หนี้อย่างฉลาด หนี้ก็จะพาคุณไปข้างหน้า แทนที่จะฉุดคุณถอยหลัง ถ้า episode นี้ทำให้คุณมองหนี้ในมุมใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะพูดถึงการลงทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิต การลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ
คุณรู้ไหมว่า การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในชีวิต ไม่ใช่หุ้น กองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์ แต่คือการลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย พอดแคสต์ที่จะช่วยคุณปรับ mindset การเงิน และสร้างวิธีคิดใหม่ ที่พาคุณเติบโตทั้งเรื่องงานและชีวิต หลายคนรีบลงทุนในสินทรัพย์ภายนอก แต่ลืมไปว่า ถ้าตัวคุณยังไม่เติบโตพอ ต่อให้เจอโอกาสดีแค่ไหน คุณก็ไม่มีวันรักษามันไว้ได้ การลงทุนในตัวเองคือการเพิ่มคุณค่า ความรู้และทักษะ ที่จะทำให้คุณสร้างรายได้มากขึ้น และใช้ชีวิตฉลาดขึ้น สมมุติว่ามีคนสองคน ทั้งคู่มีเงินเก็บ ห้าหมื่น บาท คนแรกเอาไปลงทุนในหุ้นทันที แต่ไม่มีความรู้เรื่องตลาดเลย สุดท้ายขาดทุนและหมดกำลังใจ ส่วนอีกคนเอาเงิน สองหมื่น บาทไปเรียนคอร์สการลงทุน อ่านหนังสือและฝึกทักษะใหม่ ที่เหลืออีก สามหมื่น บาทจึงเริ่มลงทุนจริง ผลลัพธ์คือ เขาไม่เพียงแต่รักษาเงินต้นได้ แต่ยังสร้างผลตอบแทนได้ยั่งยืน การลงทุนในตัวเองไม่ได้หมายถึงแค่เรียนหนังสือเพิ่ม แต่มันคือการสร้างเครื่องมือภายในที่ไม่มีใครแย่งคุณไปได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ทักษะ สุขภาพ หรือ mindset สิ่งเหล่านี้จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต และสร้างผลตอบแทนสูงกว่าทรัพย์สินภายนอกใด ๆ เทคนิคแรก กันงบประมาณอย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง เทคนิคที่ สอง เลือกลงทุนในสิ่งที่ต่อยอดรายได้และโอกาสได้จริง เช่น ทักษะดิจิทัล การตลาด การสื่อสาร หรือภาษา สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือที่ใช้ได้ตลอดชีวิต เทคนิคที่ สาม อย่าลืมลงทุนในสุขภาพกายและใจ เพราะถ้าคุณมีเงินแต่ร่างกายและจิตใจไม่พร้อม คุณจะไม่มีวันใช้ชีวิตได้เต็มที่ จำไว้นะครับ การลงทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่สินทรัพย์ภายนอก แต่มันคือการลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ เพราะตัวคุณเองคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด และไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้ ถ้า episode นี้ทำให้คุณอยากเริ่มการงบเพื่อพัฒนาตัวเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไปนะครับ ที่เราจะคุยกันว่า อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่แค่เรื่องเงิน
หลายคนคิดว่า อิสระทางการเงินหมายถึงมีเงินก้อนใหญ่ในบัญชี แต่ความจริงแล้ว อิสระทางการเงินไม่ใช่แค่เรื่องเงิน คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย พอดแคสต์ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนมุมมองการเงิน และสร้างอิสระที่แท้จริงในชีวิต อิสระทางการเงินที่แท้จริง คือการมี สาม อิสระพร้อมกัน หนึ่ง อิสระทางเงิน สอง อิสระทางเวลา สาม อิสระทางความคิด ถ้าคุณมีเงินแต่ไม่มีเวลา คุณก็ยังไม่อิสระ ถ้าคุณมีเงินแต่คิดติดลบ กังวลทุกเรื่อง คุณก็ยังไม่อิสระเช่นกัน สมมุติว่ามีคนสองคน ทั้งคู่มีเงินเก็บ ยี่สิบ ล้านบาท คนแรกยังทำงานหนักวันละ สิบสอง ชั่วโมง ไม่มีเวลาให้ครอบครัว และเครียดกับทุกปัญหา แม้เขาจะรวยเงิน แต่เขาไม่อิสระเลย อีกคนมีเงินน้อยกว่าครึ่ง แค่ แปด ล้านบาท แต่มีเวลาทำสิ่งที่รัก ใช้ชีวิตกับคนสำคัญ และมี mindset ที่สงบมั่นคง คุณคิดว่าคนไหนมีอิสระจริงมากกว่ากัน อิสระทางการเงินไม่ใช่เป้าหมายที่มีแค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือคุณภาพชีวิตที่คุณสามารถเลือกเองได้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณควรสร้างสมดุลทั้งเรื่องเงิน เวลา และความคิดไปพร้อมกัน เทคนิคแรก วางแผนให้รายได้จากการลงทุนหรือระบบ ครอบคลุมค่าใช้จ่ายหลัก เพื่อที่คุณมีอิสระเลือกใช้เวลาไม่ต้องทำงานเพื่อเอาตัวรอดตลอดเวลา เทคนิคที่ สอง จัดตารางเวลาให้ชัด กันเวลาเพื่อสุขภาพ ครอบครัวและการพักผ่อน เพราะเวลาคือทรัพย์สินที่ซื้อคืนไม่ได้ เทคนิคที่ สาม ฝึก mindset ที่เป็นอิสระ เช่น การมองปัญหาเป็นบทเรียน และไม่ปล่อยให้ความคิดลบครอบงำการใช้ชีวิต เพราะความคิดที่เป็นอิสระ จะทำให้คุณใช้เงินและเวลาอย่างมีค่า จำไว้นะ อิสระทางการเงินที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในบัญชี แต่วัดจากว่าคุณมีอิสระในเงิน เวลา และความคิดหรือไม่ และทันทีที่คุณสร้างทั้ง สาม อย่างนี้ได้ คุณก็จะได้สัมผัสกับอิสระที่แท้จริง ที่เงินอย่างเดียวให้คุณไม่ได้ ถ้า episode นี้ทำให้คุณมองอิสระทางการเงินในมุมใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะคุยกันว่า เงินซื้อความสุขได้ถ้าใช้เป็น คุณเคยได้ยินไหมว่า เงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ความจริงแล้ว เงินซื้อความสุขได้ ถ้าคุณใช้เป็น คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย พอดแคสต์ที่จะช่วยคุณสร้าง mindset การเงิน และใช้เงินอย่างมีค่า เพื่อสร้างชีวิตที่เติมเต็มจริง ๆ เงินเป็นเพียงเครื่องมือ มันไม่ได้มีค่าในตัวมันเอง แต่ค่าของมันขึ้นอยู่กับว่า คุณเลือกใช้มันยังไง ใช้ไม่เป็นเงินมากเท่าไหร่ ก็ไม่ทำให้คุณมีความสุข ใช้เป็นเงินเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย สมมุติว่าคนสองคนมีเงินโบนัสเท่ากัน ห้าหมื่น บาท คนแรกเอาไปซื้อของฟุ่มเฟือยทั้งหมด ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ ความสุขหายไป เหลือแต่หนี้บัตรเครดิต อีกคนเลือกใช้เงิน สองหมื่น บาท ไปทริปกับครอบครัว ใช้ หนึ่งหมื่น บาท ลงคอร์สเรียนใหม่ และเก็บอีก สองหมื่น บาทไว้ลงทุน ผ่านไปหนึ่งปี เขายังมีทั้งความทรงจำ ความรู้ใหม่ และเงินที่งอกเงย ความสุขจากการใช้เงินอยู่ที่คุณเลือกใช้เพื่ออะไร งานวิจัยหลายชิ้นบอกตรงกันว่า เงินซื้อความสุขได้จริง ถ้าใช้กับประสบการณ์ มากกว่าข้าวของ และถ้าใช้กับผู้อื่น มากกว่าตัวเอง เพราะสิ่งเหล่านี้เติมเต็มจิตใจได้ยาวนาน มากกว่าความสุขชั่วคราวจากการจับจ่าย เทคนิคแรก ใช้เงินซื้อเวลา เช่น จ้างคนทำงานบ้าน หรืองานที่คุณไม่ถนัด เพื่อให้คุณเอาเวลาไปใช้กับสิ่งที่สำคัญกว่า เทคนิคที่ สอง ใช้เงินกับประสบการณ์ที่มีความหมาย เช่น การเดินทาง เรียนรู้สิ่งใหม่ หรือสร้างความทรงจำกับคนที่รัก เพราะประสบการณ์เหล่านี้จะอยู่กับคุณตลอดไป เทคนิคที่ สาม ใช้เงินเพื่อการให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือการช่วยเหลือสังคม การให้เป็นหนึ่งในการใช้เงินที่สร้างความสุขได้ลึกที่สุด จำไว้นะ เงินซื้อความสุขได้ ถ้าใช้เป็น และความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีมากที่สุด แต่มาจากการเลือกใช้กับสิ่งที่เติมเต็มจิตใจมากที่สุด ถ้า episode นี้ทำให้คุณอยากกลับไปมองว่า คุณกำลังใช้เงินเพื่อความสุขจริง ๆ หรือใช้ไปเฉยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป ที่เราจะสรุปภาพใหญ่ของชีวิตการเงิน เพื่อให้คุณวางเส้นทางยั่งยืน ทั้งเงิน สุขภาพ และความสัมพันธ์
วันนี้คือ episode สุดท้ายของซีรีส์ Mindset การเงินที่เปลี่ยนชีวิต และผมอยากชวนคุณมองภาพใหญ่ของชีวิตการเงิน เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือการวางแผนทั้งชีวิตให้สมดุลและยั่งยืน คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย พอดแคสต์ที่จะช่วยคุณจัดการการเงิน และสร้างวิธีคิดใหม่ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในทุกมิติ การเงินไม่ใช่เรื่องแยกขาดออกจากชีวิต แต่มันเชื่อมโยงกับสุขภาพ ความสัมพันธ์ และเวลา คุณอาจมีเงินเยอะ แต่ถ้าสุขภาพพังก็ใช้ชีวิตไม่ได้ คุณอาจรวยมาก แต่ถ้าไม่มีเวลาให้คนสำคัญ คุณก็ว่างเปล่า คุณอาจประสบความสำเร็จ แต่ถ้าความคิดยังติดลบ คุณก็ไม่เคยมีความสุขจริง ลองจินตนาการดู ชีวิตที่คุณมีเงินพอใช้ มีเวลาพอพักผ่อน และมีคนรอบตัวที่รักและเข้าใจคุณ นี่แหละคือภาพใหญ่ของชีวิตการเงิน ที่ไม่ได้วัดจากบัญชีธนาคารอย่างเดียว แต่วัดจากคุณภาพชีวิตทั้งหมด ภาพใหญ่ของชีวิตการเงิน คือการมองไกลกว่าปัจจุบัน และวางเส้นทางให้ทุกมิติเติบโตไปพร้อมๆกัน เพราะถ้าคุณโฟกัสแค่เงิน คุณอาจพลาดสุขภาพ เวลา และความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณโฟกัสให้ครบ คุณจะได้ทั้งอิสระและความสุขที่ยั่งยืนจริง ๆ เทคนิคแรก วางแผนการเงินแบบองค์รวม ตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้น กลาง และยาว ไม่ใช่แค่เก็บเงิน แต่รวมถึงสุขภาพและการเรียนรู้ด้วย เทคนิคที่ สอง จัดลำดับความสำคัญของชีวิต เงินอาจสำคัญ แต่เวลา คุณค่า ความสัมพันธ์ และการดูแลใจสำคัญไม่แพ้กัน เทคนิคที่ สาม ทบทวนชีวิตปีละครั้ง ว่าคุณกำลังใช้เงิน เวลา และพลังงาน ไปในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตจริง ๆ หรือไม่ จำไว้นะ ความมั่งคั่งจริง ๆ ไม่ได้วัดจากตัวเลขในบัญชี แต่วัดจากว่าคุณมีอิสระในเงิน เวลา สุขภาพ และความคิดหรือไม่ และทันทีที่คุณมองภาพใหญ่ได้ชัด ทุกการตัดสินใจเล็กๆ ของคุณ จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่มั่นคง และเต็มไปด้วยความหมาย และนี่คือ episode สุดท้ายของซีรีส์ Mindset การเงินที่เปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณได้อะไรจากการฟังซีรีส์นี้ ผมอยากให้คุณเก็บมันไปลงมือทำจริง เพราะทุกก้าวเล็กๆ ของวันนี้ จะสะสมกลายเป็นชีวิตที่คุณเลือกเองในวันข้างหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อไม่พลาดคอร์สเสียงและแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณไปตลอดกาล